สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม แม่นางพิมพ์ หลวงปู่อับ วัดท้องไทร อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ มีลงทองไว้ด้วยนะครับ เป็นเครื่องรางของขลังที่สร้างชื่อเสียงให้แก่หลวงปู่อับ แห่งวัดท้องไทรเป็นอย่างมาก มีประสบการณ์เล่าขานจากบรรดาลูกศิษย์ ส่วนมากศิษย์สายนี้จะสักแม่พิมพ์ไว้บริเวณต้นขา ช่วงหลังจึงนำมาสร้างเป็นวัตถุมงคล พกพาติดตัว เป็นมหาเสน่ห์ เมตตา นางพิมพ์หรือแม่พิมพานั้น มีลักษณะเป็นรูปผู้หญิง กำลังตั้งครรภ์ มีขาเด็กโผล่ออกมา หรือปางประสูติ อันเป็นสัญลักษณ์แห่งความเมตตา ของแม่ที่มีต่อลูก เป็นตัวแทนคำว่าแม่ ซึ่งเป็นผู้ให้ พกพาไปไหนมีแต่คนเมตตา ประดุจดังว่า เป็นคนท้อง อยากเข้ามาช่วยเหลือ ไม่มีใครคิดจะทำอันตรายคนท้อง แม่พิมพ์เป็นดั่งเทพ เป็นวิชาที่ใช้ปกป้อง ดลบันดาลช่วยเหลือผู้บูชา เปรียบดุจแม่คอยดูแลลูก เมื่อลูกขออะไร แม่ก็จะคอยช่วยเหลือ ได้ปลุกเสกให้คอยช่วยเหลือผู้บูชา ประกอบด้วยพุทธคุณทุกด้าน บนบานได้ ทั้งคงกระพันชาตรี ค้าขาย มีเมตตา ส่วนเรื่องเสน่ห์ก็ดีเยี่ยม จนมีคำกล่าวว่า ให้แม่พิมพ์ช่วยเรียกสาวสาวให้ เพราะวัยรุ่นในพื้นที่ใช้บนบานในการจีบสาว แล้วได้ผล จนเป็นที่โด่งดัง จนบอกต่อกัน มาต่อคิวสักแม่พิมพ์ที่ต้นขากันจนแน่นวัด วิธีการใช้บูชา ให้ใช้เหล้าขาว ปะพรม หรือแตะบริเวณปากแม่พิมพ์เท่านั้น พร้อมภาวนาคาถา อุกะปะสะหะ นะพุทธ แล้วตั้งอธิษฐาน บนบานเอาตามปรารถนา ยิ่งใช้เหล้าขาว แต้มทุกวัน ยิ่งเห็นอิทธิฤทธิ์ อานุภาพอันเข้มขลังด้วยตัวเอง เด่นเรื่องเสน่ห์เมตตาแบบสุดยอด พูดจาคนเชื่อถือ โชคลาภ เสี่ยงโชค การพนันเด่นมาก ถือเป็นสายเสน่ห์เลยก็ว่าได้ ขอได้ไหว้รับ ปัจจุบัน ที่วัดท้องไทร ยังมีไม้แกะแม่พิมพ์องค์ใหญ่ ให้กราบไหว้บูชา ขอโชคขอลาภ ใครผ่านไปก็กราบขอพรกันได้นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อผงนะครับ ผสมเนื้อไม้ ที่เหลือจากการแกะองค์ใหญ่ที่วัดนะครับ ด้านหลังก็มีจานยันไว้ด้วยนะครับ เมตตาค้าขาย เป็นเลิศนะครับสำหรับแม่พิมพ์ จะคอยช่วยเหลือผู้บูชานะครับ วันนี้ก็พามาชม แม่พิมพ์หลวงปู่อับ วัดท้องไทร จังหวัดนครปฐมเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ